สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Oab's เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด เน้น line product สกินแคร์พร้อมปฏิบัติผิวภายใน สาม ขั้นตอน วางจำหน่ายในร้านวัตสันและวัตสันออนไลน์ที่เดียวเท่านั้น โดยส่วนผสมอัดแน่นมาจากธรรมชาติ มอบผิวสุขภาพเปล่งประกายให้กับทุกสภาพผิว โดยสกินแคร์ใหม่นี้ได้ผ่านการทดสอบจากแพทย์แล้วว่าไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ระคายเคือง และไม่ได้มีการทดลองกับสัตว์ใดๆ เรียกได้ว่าได้ทั้งผิวเปล่งปลั่งสุขภาพดีสุดๆ แถมยังเป็นมิตรต่อธรรมชาติอีกด้วยค่ะ โดยเป็นการเปิด Product สาม ตัวใหม่ล่าสุดจะมีอะไรบ้างนั้นไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นการเหมือนกับมาแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะว่าสกินแคร์กับ Product ของ Oab's เนี่ยในแบรนด์ Oab's เนี่ยมี Exclusive อยู่ที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์ค่ะ จริงๆแล้ว Oab's เนี่ยเป็นแบรนด์สบู่ที่วางขายที่วัตสันมา สี่ห้า ปีแล้วนะคะคุณแพทแล้วก็หลังจากเนี้ยเราหลังจากขายสบู่มาได้สัก สี่ ปีแล้วเนี่ยเราก็คิดสกินแคร์ที่อยากทำมาโดยตลอด แล้วก็เพิ่งปล่อยออกมาในเดือนกุมภาเนี่ยค่ะ ซึ่งสกินแคร์ที่เราปล่อยออกมาในเซตเนี้ย เป็นสิ่งที่คิดอยากทำมาตลอดคือแบรนด์ที่มาจากธรรมชาติเลย แล้วก็ เอส แอล เอส free แอลกอฮอล์ free paraben free แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยส่งวิจัยว่ามันได้รับการทดลองจากแพทย์ผิวหนังนะว่าไม่แพ้ จนได้กลายมาเป็นโฟมสครับที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติ แล้วก็ตามมาด้วย Oil Infuse ซึ่งอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่คือเป็น oil มา infuse กับน้ำเป็นตัว pre serum แล้วก็เป็น moisturizer ซึ่งมีเทคโนโลยี Light Touch ที่ทำให้มัน melt on ไปกับผิวเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาเปิดตัวที่วัตสันอย่างเป็นทางการ คือสำหรับผิวพี่เองอ่ะพี่เป็นคนผิวผิวผสม มันก็จะมันจะน่าโมโหตรงที่บางส่วนมัน บางส่วนแห้ง ตัวนี้มันจะใช้ได้สำหรับคนทุกสภาพผิวแม้กระทั่งคนคนแพ้ง่ายอะค่ะ แล้วก็สำหรับเพราะว่าเหมือนโอบเช่นเดียวกับวัตสันที่เราเล็งเห็นว่าในอนาคตมันจะต้องเป็นอะไรที่ sustainability ที่เกี่ยวกับธรรมชาติที่พึ่งพาสารเคมีใดๆให้น้อยที่สุด มันก็เลยเป็นตัวนี้มาก็เลยน่าจะเหมาะกับคนทุกสภาพผิวค่ะ
ก็เนื่องจากว่าต้องเรียนว่าเราเห็นความตั้งใจนะเพราะว่าจริงๆ Oab's เนี่ยเป็นแบรนด์ของสบู่มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ค้นคว้าวิจัยหนักพอสมควรที่จะเข้าสู่วงการสกินแคร์ได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ launch มาเนี่ยเราคุยกันเยอะมาก แล้วเราก็พบว่าเอ้ยนอกจาก ingredient ต่างๆ มันเข้าคอนเซปต์ของวัตสันหนึ่งเราจะเลือกสินค้าที่ดีที่สุดนะแล้วก็ไม่ทำร้ายต่อธรรมชาติ ใช้สารที่ปลอดภัยนะเน้นสารธรรมชาติเป็นหลักนะก็ตรงตามคอนเซปต์ของเราเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการจับมือกันร่วมกัน launch เป็น exclusivity ที่วัตสันนะซื้อได้ทั้งที่ร้านแล้วก็ออนไลน์ค่ะใช่ใช่ค่ะ คือ sustainability เนี่ยคือเราเน้น พูดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืน ก็คือจะต้องไม่ทำร้ายธรรมชาติ ใช้สารที่ดีนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น packaging หรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราเราให้ให้ความสำคัญทุกๆผลิตภัณฑ์ ถ้าจะคัดเลือกมาเนี่ยต้องมีคุณสมบัติ อย่างน้อยหนึ่งในสอง สาม สี่อย่างที่จะเข้ามาในกลุ่ม sustainability ได้ ซึ่งของโอบเองก็เข้าเข้าเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ อยู่ใน Clean Beauty ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในสาขาหลักประมาณ สามร้อยห้าสิบ สาขานะคะ แล้วก็ สามารถซื้อได้ที่ออนไลน์ ถ้าใครไม่สะดวกก็คือไปที่ออนไลน์ได้เลย โหลดแอปแล้วก็สามารถซื้อได้เลย วันนี้เข้าไปก็เจอเลย แล้วก็วันนี้วันนี้เลยนะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษที่คุณโอปอได้ว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสามารถช็อปได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วถ้าสนใจ Product โอบก็เข้าไปดูที่เอ่อทั้ง Facebook นะคะแล้วก็เว็บไซต์โอบโซฟค่ะหรือว่าโหลดแอปพลิเคชันวัตสันออนไลน์ Product ทั้งหมดของโอบจะอยู่ในแอปพลิเคชันวัตสันออนไลน์ด้วยแล้วก็ถ้าตอนนี้เพราะว่า New Normal แล้วคนไม่ค่อยอยากออกไปไหนบางทีสามารถซื้อออนไลน์แล้วก็โปรโมชั่นเดียวกับที่ร้านอย่างตอนนี้เราจอยโปรโมชั่นชิ้นที่สอง หนึ่งบาททั้งสบู่แล้วก็มอยเจอไรเซอร์กดแอปแล้วก็สั่งส่งถึงบ้านค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ